อ่ะมาดูคำต่อไปนะคะคำนี้สังเกตว่ามีกี่พยางค์เอ่ยสองพยางค์สังเกตง่ายๆ คือตัว d ตามด้วยตัว e ตามด้วยพยัญชนะต้น พอตามด้วยพยัญชนะต้นมันต้องขึ้นคำใหม่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น the e ก็คือ d เป็นเสียง e short e นะคะ I delight นะคะ delight คำนี้จะอ่านว่า delight แปลว่าดีใจยินดีหรืออะไรก็ว่ากันไป อ่ะ ต่อไป อันนี้ l I light t e n ten i n ink lightning เวลาอ่านเร็วๆก็เป็น lightning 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 นะคะ lightning แปลว่าทำให้มันเบาหรือว่าทำให้มันสว่างขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปมาดูตรงนี้ เมื่อกี้เราเจอไปแล้วคำนี้ เด็กน้อยร้องไห้อีกแล้ว แต่มันเขียนอย่างนี้ ลงท้ายด้วย y เป็นสระ i จำไว้นะคะ ออกเสียง i นะ ลงท้ายด้วย y จะออกทั้ง i และ e คราวนี้เป็น i cr I cry cry แปลว่าร้องไห้ The baby cry แต่ cry นี้ไม่ได้นะคะ ต้องเป็น ies แต่ไม่เป็นไรให้เรารู้ว่า เขากำลังร้องไห้อยู่ เขาร้องไห้วันเนี้ย ตอนเนี้ย the baby cries นะคะอ่ะต่อไปคำนี้คำว่า s a p นี่ อันนี้สระเสียงสั้น ตามด้วย pl I ply supply นะคะ supply แปลว่าอะไรคะ supply แปลว่าการจัดหา การจัดส่ง ชดเชย เสริม หรืออะไรก็ว่ากันไป ความหมายมีหลากหลายนะคะ แล้วแต่ว่าเรามาใช้ตอนไหน หมดหรือยัง สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ อันแรก k o m com pl I ply อ่านว่า comply นะคะ comply แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเชื่อฟัง ยินยอม หรือทำตาม คือยอมรับนั่นเองนะคะ อ้าว ทีนี้มาดูคำสุดท้ายของ short อ๋อไม่ใช่สิ long I กันบ้างนะคะ คือ long เสียงสระ I นั่นเอง ตัว I เสียง I เสียง I ไม่จำเป็นต้องเป็นตัว I นะ เป็นตัว Y ก็ได้นะ อ่ะ R E re pl I ply reply อ่านว่า reply reply แปลว่าตอบกลับนะคะ เวลาเราโทรไปไม่มีคนรับสาย no one reply me ไม่มีใครตอบเรามาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่า reply อ่ะ ทีนี้เราครบทั้งหมดกี่ชุดแล้วคะ long A long I long E เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว teacher จะมาอธิบายใบงานในลำดับต่อไปนะคะ